ขณะนี้ถนนที่ผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมกันบริจาคได้เสร็จแล้ว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันให้น้องๆ ลูกๆนักเรียน ได้เดินทางสัญจร เดินทางมาโรงเรียน สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
เฮ้ย ซุมสูสิลงไปหยังอ่ะ เออ มึงสิลงไปเฮ็ดหยังอ่ะ เออ มันตัวผู้ใหญ่รถซน เออ มึงบ่เห็นบ่รถแฮงหลายๆ อะ
ตอนนี้ถนนของพวกเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีสะพานข้ามณจุดๆนี้จะทำให้พวกเราได้เดินทางปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
หนึ่งแชร์หนึ่งบุญ ช่วยแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ เพื่อสานฝันของพวกหนูให้เป็นจริง ร่วมกันบริจาคเยอะๆนะคะ ขอบคุณครับ